อันเจ้าเลยแต่ง50,000บ่
2,500
โอ้ มันคือตกแห้งแท้
ราคาหุ้นตกหัวปะกูก็คุบทวนโลละเว้ย
เออ
ได้อยู่น้ำกันเท่าทุกมือนี่แหละล่ะ
อีหลีน่ะบ่
<laughs> ว่าอย่างไรว่าเป็นแล้ว
เออ
อย่าว่าแต่ตัวได้เมียย้อนเสียงเพลง
เออ
ยังไง
อย่าว่าแต่เจ้าจีบเมียเจ้าย้อนเสียงเพลง
เป็นหยัง
ผมเองก็ส่งเพลงไปขอความหักคือกัน
ได้ผลบ่
ยังบ่ทันมีคำตอบครับ
มันสิซ่าแท้ส่งทางใด
ผมทั้งส่งทั้ง EMS จำเป็นตกห่างอยู่ไสพวกเฮาก็เดินสายอยู่จังซี่ครับ
บ่ใส่รหัสไปรษณีย์เว้ย
ผมย่านผมลืมอยู่ครับ แต่ก็ยังในใจยังมีความหวังอยู่คือกันนะครับ
เจ้าส่งไปตะหึง
ผมส่งไปมือนั้นครับมือ
ตอนใด
ตอนใดเนาะ
เพชรพิณทองยกกองคาราวานไปรณรงค์มวยชาวอีสานกินปลาดิบอยู่นครพนม
เอากินปลาดิบมันเป็นหยัง
ห้วยลุงหนวดกินปลาดิบเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ ขาคนตายมาหลายรายแล้วตัว
สะบอก
พยาธิใบไม้ตับมันแฝงมากับเกล็ดปลาพวกปลามีเกล็ดกินเข้าไปแล้วมันฟักตัวเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ
เออ แน่
หมอนี่เว้าคือเว้ย
เขาคือว่ากินก้อยปลาลาบปลาแล้วกินเหล้าขาวขาพยาธิ
บ้าที่เข้าใจผิดตัวนั้น กินเข้าไปที่เรามันบ่ขาพยาธิใบไม้ตับที่มันสิดับชีวิตเจ้าของเองเราอะ
ห่วยคนตายก่อนพยาธิ
โอ้ยพวกเจ้ามองข้ามแม่งกินนู่นเว้ย
เออ เอามาฝนท่าเลย
แบบยาจีนบ่
บ้าที่มาฝนท่ายาจีนจังไหนมันบ่มันยาหักไหมแหม
เฮ็ดจะได้สั่น
เอาแม่งกินนู่นตัวสดๆนี่แล้วเขาก็อ้าปากเสร็จแล้วก็จับปล่อยมันตายลงไปในคอเฮาน่ะ
เออ ตัวเป็น
พอไปหอดในท้องแล้วมันสิไปจัดการใบไม้ในตับเฮาเอง บ่เห็นหรือมันกินใบมะขามอ่อนอยู่ทงไห้ทงหน้าน่ะเหลือแต่กลาง
แม่นบ่ครับลุงหนวด
โอ้
เสียรถ
ยจะหูเติงมาถามคือหลาย
เสียรถ
หูใหญ่ปานนี้ยังไปหูเบาเสือคนง่ายๆอยู่ มันบ่ทันได้กินพยาธิใบไม้ตับในท้องหรอกแม่งกินนู่นนั่น
ฮะ
มันมาอั้นจะลอยอยู่ข้อนี่คูดทุกข้อหันใจบ่ออกตาย แม่แท้แม่งกินนู่นสร้างแห่งบ่หลมหดข้อ
หมอหาเอ้ยเฮาหลงผิดคิดว่ามันแมนอีหลีเกือบเฮาตายแล้วเกือบบ่ได้ความหักจากผู้สาวที่ส่งไปจ่อยเพ่งอ่ะ
เออหาเขาตอบมาเสียอะไรแหละตายก่อนไป้เฮ็ดกินแม่งกินนู่นนั่น
เอ ยตายก่อนย้อนแมงกินูนโอ้ยเขาจะสากันเลยบอกว่าเทพพรตายย้อนแมงกินูน
เออ เออเขาก็ต้องรอความหวังเสียตัว
ครับ
เอ้ยจักเดียว
มือนั่นพี่น้องเอ้ยมือไปรณรงค์ประชาอีสานกินปลาดิบอยู่นครพนม
เออ
สาวหนึ่งมาจากเรนูนครขาวจูนพูน
โอ้ย ถ้าเปลี่ยนก็สิบ่เฮียงบ่แวนบ่จับวันไทวันไทย่านแต่บ่ได้นั่งหน้าย่านแต่บ่ทันมาเบิ่ง
มันมอแมนมันมอแมน
โอ้เขาเอาดินสอพองพอกเขามาเบิ่งกลางเว้นเขาหยาดมันฮอนเขาก็เลยเฝ้ามานังหนา
บ้าที่
เนี่ย
ขาวขาวด้วยธรรมศาสตร์
อ๋อคนผิวขาวงามก็ว่าซะเนี่ย
แม่นบ่น่ะ ผิวขาว
คนผิวขาวงาม
บ่แม่นพูดกัดลูกโป่งดึงตุบๆอยู่บ่เนาะ
โอ้ย บ้า
อันนั้นคนบ่พอบาทตรงนั้น
ครับ
ที่
ขาวจูนพูนมาแต่เรนูนคร
เออ
มานั่งฟังเทพพรห้องเพลงพี่น้องเอ๋ยเพิ่นมักหลายยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เออ
ผมว่าสิลงไปจีบซะแล้วเท่านี้ละเลือกตาม่านม่านใส่ผมแม่
คอยมาก่อน
เอา
มากกะมากโพดกีดกันหน้องง
ห่วย
พวกนี้มาตั้งเป็นคนแสดงออกไว้ก็หลอกกันเนี่ย
เรื่องนี้มันต้องเห็นแก่โต
โอ้ยตั้งแต่ข่อยมักตั้งแต่เห็นเล่ายางเขามาที่แรกเขายังบ่ปากเลย
โอ้ท่านสองคนร่วมหัวกันมาผู้เดียวที่นั่นกลับมาหอดบ้านผมก็หลอนหลังแต่แล้วเขียนเป็นสารส่งไปเลย
ว่าจังได
บอกว่าสาวเอ้ยคิดหอดอายในเด้อสาวเรนู
เพิ่นมักสาวเล่นูเขาเว้าพื้นเพ่งมันมีประโยชน์เลยคุณค่า
อ๋อ
บ่มีจังได เอาย่ำไดสิบ่ห้องเพ่ง ผาป่าก็ห้องเพ่ง
แมนแมน
กองบวชก็ห้องเพ่ง
แมนแมน
ปีใหม่ก็ห้องเพ่ง
แมน
ลอยกระทงก็ห้องเพ่ง
ถูกต้อง
14 กุมภา วันวาเลนไทน์ ก็ห้องเพ่ง
นี่เพลงความหัก
คือเขาเสียใจเขาก็แสดงออกทั้งเพลง
เมื่องานฉลองอุบลราชธานี200 ปีปาดอยากให้พี่น้องไปเห็นกันบ่ท่วมกับงานกีฬาแห่งชาติแต่มันสิถ่ายทอดให้เบิ่งด้วยตั้งโทรทัศน์ เจ้าว่าพี่น้องว่าอุบลมันกว้างส่ำใดเฮือนแต่หลังคานี่เอาฝ่ายสายสิญจน์เด้โยงแต่บ้านหลังนี้ฮอดหลังนั้นตั้งแต่หมู่บ้านฮอดตำบลตำบลฮอดอำเภออำเภอฮอดจังหวัดจังหวัดเข้าหาพระเจ้าใหญ่อินแปง โยงมาทงสีเมืองหมอพาม390บุคคลสูตรขวนสู่ขวนเมืองคนรบ200 ปี ผู้โอ้ยจูดบังไฟให้หมูเบิงฉลองเมืองจนเถาใหญ่ว่าหูเฮืองเหลืองเหลื่อม
โอ้ยสะออนยังวะ
กกไม้สู่ต้นมิตรไฟทุนการจัดนี่บ่แม่นหน่อยๆได้ผู้ว่าสายสินพรแก้วตอนนั้นเนาะ เพิ่นฉลอง200 ปี นพดลก็ แต่งเพลงแล้วให้ชลธีแน่แต่งให้นครพวงภาพแน่เทพพรแน่แต่งกันเฮ็ดเป็นเพลงมา22เพลงเฮ็ดเป็นม้วนเทป2ชุดชุดละ11เพลง50,000ม้วนผมก็มอบให้จังหวัดเลยครับ ผู้ใดทำบุญ100 บาทเพิ่นก็จังมอบให้หนึ่งม้วนเพื่อเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ก็เป็นตาอยากได้ไว้อยู่ดอกนักห้องก็จะแม่นหลายผ้าโล ยอดรักสลักใจพองศรีวรนุชชรัมเทพชัยสนธิสมมาตรปองปีดาชินกรไกรราชวันลบชนินทร เทพพรเพชรอุบลสลักศิลาทองนพดลดวงพรและเฉลิมพรเพชรสยาม
อย่าเฝ้าแลที่ละซื้อนิ่งหนองมาท่านนี่มีนั่น
ห้วย
ประกาศ
ตัวประท่านในห้องหมอตัวประในห้องเลย
เอ้าบ่ได้ห้องห้องก็ยังยืนเฝ้าหน้าห้องอัดอยู่นี่
ยืนเฝ้าหน้าห้องอัดก็อยากได้หน้า
ไปประกาศให้แน่
ฉันเอาหนุ่มผู้ไทยเฮ็ดดนตรีประยงชื่นเย็นเฮ็ดดนตรีทักษิณหนวดบุญเฮ็ดดนตรีนิ่งหนองน่ะยืนเฝ้าห้องอัด
โอ้ยยังเอาข่อยไปไว้ไทยนักดนตรีอยู่เนี่ยมึง
ป่านนี่ตัวก็ยังบ่ท่านได้พอใจบ่ได้
อ๋อพอใจพอใจ
ผู้ลำคนบอกว่าเอ๊ะเพ่งแค่11เพ่งคือห้องหลายคนแท้เอาแต่ละเพ่งเพื่อความเหมาะสมเพราะว่าบางเพ่งเขาแต่งจากความสวยงามของธรรมชาติเพราะเมืองบนมีหมองเที่ยวหลาย ประเภทนี้อันสวยงามปูชนียสถานปูชนียผู้คนบางคนจากบ้านจากเมืองไปมีความหักอยู่เมืองอุบล กับประทับใจ นี่ เขาบอก เมืองอุบลเรานั้นในวันนี้มีในสิ่งที่ไม่มีหลายปีก่อนความเจริญก้าวหน้ามาป่าดอนนั่งละครทีวีมีให้ดู
พูดถึงจากมือนั่นจนฮอดมือนี้200 ปีแตกต่างกันหลาย
ไม่ต้องจุดขี้ตายใช้ไฟฟ้าหมู่บ้านร้านค้าล้นนาอยู่ของกินของอยากและหมากพลูปลาปูซื้อง่ายสบายจัง
จากตูบต่อเราขึ้นมาเป็นตึก20 ชั้นต่างกันแห้ง
มีถนนลาดยางเส้นทางลัดลวงพัฒนาใหญ่ให้มั่งคั่งเกาะแก่งแหล่งเที่ยวที่โด่งดังแก่งตะนะอีกครั้งแก่งสะพือ
มองท่องเที่ยวกับบ่เอิดบ่อยากไปโลดพี่น้องเสียพาไปเที่ยวอีก
ห้องอาหารใหญ่เล็กเทคเดินซ้ายใครค้าใครขายสบายบื้อถ้าไม่มัวเกลียดค้านงานล้นมือต้องรวยอื้อรวยอัดสมบัติจร
ว่ามันขี้ข้านก็ได้กินได้ต้องดูต้องมันได้จัง
ตั้งแต่มีไฟฟ้ามาหมู่บ้านเซลแมนเดินผ่านค่ายเงินผ่อนผ้าห่มนมลูกและฟูกนอนซื้อง่ายค่ายผ่อนไม่หย่อนตึง
เลี้ยงของ ราคาถือของก่อนโอ้ยแล้วแต่สิสันสิยาบอกกันเอามาหัน
ประเพณีแห่เทียนก็งามล้นเมืองอุบลเขาดีเป็นที่หนึ่งต่างชาติต่างภาษามากันตึงและตะลึงสาวสาวชาวอุบล
ไปเบิ่งที่ไหนแห่เทียนเขาภาษาตะโมอุบลงานไหมขอนแก่น
บัวบานกลางใจและทั้งไทยเทศบอกเหตุเมืองนี้มีกุศลไม่เคยเที่ยวเชิญไปเที่ยวเมืองอุบลเพียงหนึ่งหนแล้วจะบอกว่าบุญตา
ว่าที่ว่าย่องเมืองอุบลก็ตันที่ว่าเมืองดอกบัวหรือเนาะ
บัวบานกลางใจและทั้งไทยเทศบอกเหตุเมืองนี้มีกุศลไม่เคยเที่ยวเชิญไปเที่ยวเมืองอุบลเพียงหนึ่งหนแล้วจะบอกว่าบุญตา
ลุงหนวดเล่าได้บอกความเจริญฮุงเฮืองของเมืองบนแต่ศกนั่นฮอดศกนี่ว่ามีหยังแหน่
นี่เจ้ากับคนอุบลเจ้าคือบ่บอกเพิ่น
โอ้ยผมกับคนเมืองอุบลเนาะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเฉลิมฉลอง200 ปีครับเพิ่นเขียนเพลงไว้ตั้ง2เพลงในตลับเทปนั่นแหล้ว
อีลีนบ่เพลงอีหยังล่ะ
ครับ ผมตั้งชื่อว่าอุบลฉลอง200 ปี
ว้าย
ปาดคือเพ่งจะได้มามวนแท้
อันห้องให้ฟังในเปียง
ตั้งใจแล้วเหรอครับ
อันมอบให้พี่น้องเฮาในเด้อ
ครับ
เออ
จากใจจริงผู้ห้องอยู่นี่
เออ
ขอมอบสำหรับผู้นางโยหัน
น่ะเห็นบ่
เออ
หวังว่าผู้นางโยหันคือที่พ่อใจผู้ห้องอยู่นี่
เออ
เออ
เพราะว่าโดนๆผู้ห้องอยู่นี่จะได้มาพ่อหน้าผู้นางโยหัน
น่ะ
เออ
เพราะว่าผู้นางโยหันโดนๆจึงได้พ่อหน้าผู้ห้องอยู่นี่ผู้ห้องอยู่นี่โดนๆจึงได้
เออ โอ้ย
โอ้ยอดเศร้าแน่
พ่อ เอ้าก็บอกผมมอบให้พี่น้อง
มอบก็มอบโพดเว้าลบไปลบมาแต่ความเก่า
ความเก่า
อืม
เอาผมบอกความเก่าสมบัตินี่
เออ
โอ้ยบนแรงแข่งแรงแข่งจังหมดใต้ขอบลงนี่ไหม
ห่วย
เว้าบ่เป็นก็บ่บอก
เอ้า
กันเว้าบ่เป็นและบอกได้สิจัดการเว้าให้
โอ้ยจัดการให้แน่สันครับ
นักเว้าเขาเว้าให้เด้อ
ครับ
เฮามีหน้าที่ห้อง
ครับ
พ่อข่อยเว้าแล้วเจ้าห้อง
ครับ
น่าเห็นว่าล่ะห้องเลยได้กันเว้า
ครับ ครับ
ไป
กอดเอิกก็บ่บอก
พูดเลย
โอ้ย
หันข้างเขาปั้นปิ้งปลารถไหม
มันปอบตัวนี้ก็ซ้อมคนเป็น
เอาไงนี่ซ่อมก้นเก่งอีหลี
มาดของแต่ละคนบ่คือกัน
โชคดีนะคะ
ท่านเนี่ย
ขอบคุณเจ้าค่ะสะดวก
โอ้ยถอนใส่บัวจังสันมันจะได้พ่อสายยังย้อน
เอาเสียจังไดสั่น
กระโตนทวนลงไปว่าแต่นำมาถ่วมหัวว่าถอนเอาถอนเอามาก็พ่อจะได้เลย
โอ้ย บักปอเซียวไก่จ้างออกเอ้ยอธิบายฟังแน่ลุงหนวด
ปึก ปึกไว้มันแป้นปีก
ปึ้งเนี่ย
การทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณแทนการไหว้คือถอนสายบัว โชคดีนะคะ ขอบคุณท่านเจ้าค่ะ
โอ้ ว่ามันถอนสายบัวมาแกงแซ่ปลาทูซะเนาะ
พี่บ่าที่
บาดดิ
เนาะ
ป้าดตัวลุงหนวด
ฮะ
ผมไม่เห็นเจ้าถอนสายบัวจะเป็นงามถือวิธีทำคักพะโล
ไปหัดมาตรศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ
มิหน้าเราเอียงซ้ายเอียงขวาขอบคุณเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
นั่นเห็นว่าเป็นละข้าวเดียว
ผมไปสอนเห็นน้องสาวผมบ่ได้เฮ็ดคือเจ้าดิเดี๋ยวนี้
เอาจะเฮ็ดแบบใด
ผมให้มันนุ่งกระโปรงเขินๆให้มันชิดขางสิย่ามันถอนสายบัวมันเลยว่าขอบคุณเจ้าค่ะมันว่า
ไป ห่วยมันบ่แม่นถอนสายบัวได้นี่
เขาเอิ้นหยังสั่น
หยะสายบัว
นี่ล่ะสาเหตุเขาโหทับมันหนาเวที
ไปออกมาขอยสิหัดให้
หัดให้ฟรีบ่เรา
สอนฟรีบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม
จะเป็นดี
แต่ว่าเสียงดีบ่เรา
ห่วยเสียงอ้ายสำนีเสียงน้องต้องอย่างนี้
ใครแน่
เฮ้เอ้าเสียงเป็นจังซี่ติพี่ มันคือโปรมือแท้นี่ไหม
โอ้ยไง
จักสิเปรียบเทียบความปึกความหนาจังไรดีไอ้ที่ผมยกนิ้วจังซี่แสดงว่าเสียงน้องสาวผมนัมเบอร์วันเสียงดีเสียงชั้นหนึ่งเสียงพี่บ้าบ่สิเป็นจังซี่เนาะเนาะ
อย่าไปหัวซ่าคนปึกอันแต่ว่างามบ่ล่ะครับ
ห่วยเสียงสำนีหน้าตาบ่ต้องไปเว้าถึงวาดมโนภาพโลดลุงหนวด
อันวาดให้เบิ่งแน่
ปาด
ไม่หยังล่ะ
หัวมัน
ยังอีก
โตถังมัน
เอา
ปาดมันยังมากวางแท้
ฝาท้ายมัน
ไว้ เอ๊ะไม่หยังล่ะ
หู ทอยเสียมัน
ไว้
มือ
บายเบิง
ที่มาบายเบิงให้หยัง
เอามันมีแห้งตัวบายกันเนาะ
โอ้บายคนนี่มีแห้งบ่
อิ่มอกอิ่มใจพร้อม
อิ่มคือเขาคือน้ำในวันเถาะ
ครับ
ขันมันอิ่มคือเขาคือน้ำมืออื่นย่าหนึ่งเขา
เฮ็ดจะได้สั่น
ตื่นคืนแล้วมายืนอยู่ปลายรถเมล์เด้อ ผู้ใดลงรถมาต่อยเอาต่อยเอามันท้องแตกตายก็มองผู้ละ
บ่ยันถึกโรคเอดส์ แนะนำในทางบ่ดีเว้ย
เฮ็ดหยังบ่คือบ่ควร
ห่วยมันก็อยากบาย
เห็นผู้หญิงผู้หญิงว่าสันเศร้าหน้าเศร้าหลังตาสมตาหวานหยิกคิ้วลิ้วตาอีซีอิมซิม
สิริเสล
เด็ดขาดเลยเอาคำคม
แมนคว่ำอาจอยเด้ค่ะ
แมนบ่
จังอาจอยเพิ่นจังดี
อ๋อคนดี
สุภาพให้เกียรติผู้ยิ่งค่ะอาจอย
เพิ่นคนบ้านใดเพิ่นคือดีแท้
เอาบอกทำไมเอาบ้านเกิดเมืองนอน
โกสุมมหาสารคามถามหาสีแตกหยัง
นั่นแล้ว
สิไปหาปลาแดกซะบ่
บ่ อันแม่นั่นแล้วเว้ยเนาะบ้านเพิ่นอยู่มหาสารคามใกล้กับมหาวิทยาลัย
เมืองการศึกษา
ทราบข่อยหยังบ้านอยู่อุบลอยู่หน้าคุกเลยเด้
ไปวนเขาที่พอคุกนั่นน่ะ เงินเหลือใส่สิไปซื้อคุกหลวงซะบ่จ้างเพิ่นก็บ่ขาย
บ่ขายแล้ว
เพิ่นสร้างความผิดดูค่ะสิซื้อคุกไว้ถ้าขังเจ้าของอะนะ
เออขังใส่กันเนาะเนาะ
บ้าที่มันบ่แม่นไก่ตีคน
เออ บ่ขังใส่ซุ่มก็ได้ขังใส่ขวด
มันบ่แม่นปลากัด
เออสันบ่ขังใส่ขวดก็เอาหม้องมาตุ่มใส่กัน
เศร้าเว้าเดี๋ยวนี้
แน่
โอ้ยแล้วมาตกลงกันยากเนาะ
โอ้ ย
โอ้ยเว้ย
ปอบเนี่ยก็ซักขึ้นเป็นย่ามพี่น่ะ จักสิคุ้มผู้ใดแน่เอ้โลกอันนี้มันสั่งมาเป็นย่ามจังซี่เถอะเหรอ
พูดนะ
ให้เกียรติเขาได้ไหม ลูกมีพ่อมีแม่แหมีกิจมีจอม
อืม
บ่อายพี่อายน้องก็อายอ้ายอายไส้เขาในที่
แม่น
คนเบิ่งอัตตาหน้าลาด
อืม
พักกันลากหน้าดึงหลัง
เออ
ชิ่งเขาบางๆหน้าหนาวเขาใส่ครีมขวดเท่าไหร่ถนอมผิว
สบ บอก
150 บาท
อปาด
เอามันโมเมน150เด้มันมาขอกับผม175พุ่นนะ
กูล่ะ175แถมเกลือฟองน้ำอันหนึงพุ่นล่ะ
ไว้
อุ้ย
มันบ่แม่น
แมน
บ่แม่นแถมเกือบฟังนะแถมอันหนึ่งเสียวมาให้ยังเกือบ
อยากได้สองอันก็ไปซื้อสองเถื่อที่
กูล่ะจะไปหลอกขายแต่ของแท้นอ
เจ้าเข้าใจผิดแล้วเอา
บ่ผิดบ่ผิด
มันโมเมนเกิดฟองน้ำ เกิดฟองน้ำมันต้องมีหูมีสายเขาจังเอิ้นเกิดฟองน้ำ
เออ เออ
แม่นบ่
ไอ้ที่เขาแถมกับแป้งเขาเอิ้นฟองน้ำม่นๆน่ะนะ
เออ
บ่
เนี่ยผู้หญิงเขาทาแป้งแล้วมันลูบนะลูบนะ
เออ
เขาเอิ้นฟองน้ำ
เออ
ถ้าเผื่อเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกพับ
เออ
พับ
เอ้ามันคือผุผุจังซั่น
ออก accent
อ๋อเอ็กเซนผุ
คันสิว่าให้ถึงลักษณะมันก็ต้องเฮิบ
ไว้
เฮิบ
เอ็กเซนลบใน
เอ็กเซนลมใน
เออ
เอออะไรจะสิหนีเป็น
เนี่ยก็ทาบายอยู่นี่ล่ะ
ยืนเฝ้าว่าสันปันเลี้ยงเป็ด ลากหน้าดึงหลัง
เออ
ละเจ็บบ่ย่ำเพิ่นดึงมาถือทั้งสายถามนะ
เจ็บค่ะ
เฮ้ยว่าปานมือข่อยเป็นกระดาษทรายหลาย
มันก็บ่เป็นกระดาษทรายละครับพึ่งผู้ชายมันแข็งมือผู้ชายมันแข็งมันหยาบมันหยาดึงหน้าดึงหลังเขาก็เจ็บแต่โอ้ยเป็นข้องเหมือนหลาโอ้ยเลือดตนสาดเด้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเว้ยเผลอบ่ได้
ว่าแล้วสิมาอีหลอบเดียวกันพวกห้านี่ไว้ใจบ่ได้จักคนเลยคุณนะ
ไป
ลุงหนวด เจ้าจะไปเฮ็ดน้ำเขาเจ้าเฒ่าแล้ว
เป่าลัดกันจิโกเว้ย
โอ้ย
ใจ อันเขาเป่าลัดกันเที่ยวนั้น ใส่ทางไหนมือ
ทางซ้าย
ทางซ้าย
ครับผม
แม่นแล้วเว้ย ข่อยเรามาใส่ข้างขวามันก็เลยบ่ดัง
เอาให้โอกาสเอาให้โอกาสนะข้างซ้ายบ้าง
เอาข้างซ้ายแม่นบ่
ว้าย ลุงหนวด เศร้าเดี๋ยวนี้เก็บแห้งมาที่กินข้าวต้ม
แม่น
เฮ็ดจังไดก็บ่ดังหรอก
เจ็บแห้งมาแต่กินข้าวต้ม
บ่ว่าหัวงอก
แน่
บ่ว่าหน้าย่าน
บ่ว่าหัวหลัด
แม่นตายควบนั่นล่ะ โอ้ยลุงหนวดผมที่ว่าให้ฟังมักฮักกันอย่าที่ไปจับไปบาย
จับเป็นหยังมันบ่เน่าตัว
ก็มักนี่ล่ะ
หูจักอยู่หรอกว่ามันบ่เนาอยากอายพี่น้องแหน่เพิ่นนั่งหลายๆคน
บ่อายดอกมึนตะดนแล้ว
ฮ่านี่ มักฮักกันน่ะให้เว้าเอา
ว่าเอาบ่
ครับ
บ่ให้บาย
ถ้าเว้าถูกต้อง น้องผู้เดียวผมยกให้เจ้าได้สปอร์ต
อันข่อยมักเจ้าตัว
บ้ามาเว้าซื้อคือเหล็กแป๊บเถอะเจ้านั่นน่ะ
ปัดโธ่ปล่อยเวลาแป๊บเดียวห้องเพียงครูก็เท่านี้สองเพียงตกลงปรงใจแต่งงานก็เขาบอก
บ่ค่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
หมอพามพิธีแต่งงานโมฆะเด้อน้องเขาบ่ตกลง
นั่นบ่มันคน
แต่ว่าผมตกลงแล้วเลยครับ
ห่วยห่วยห่วย <laughs> หนวดการตกลงตกลงทั้งสองฝ่ายครับทั้งผู้หญิงผู้ชายยังถูกต้อง
ตกลงไฟเดียวก็ได้หรอกอันผู้หญิงก็แค่จังสีละส่วนมาก
แค่จังใด
คืนเดียวเท่าละมื้ออื่นเช้าถ้าฟังผล
บอกเขาแต่ไม่อีหลา
หนูบ่มักดอก
เพียงจังว่ามัก
เพิ่นเฒ่าโพด
เฒ่าซื่อๆบ่โพดดอก
เออแมน
โบราณพะยาว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายงามันจังได้กินคา
พอพามเบาถึก
เลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีตัวล่ะ
ฟังความเพิ่น
ซื้องัวซื้อควายก็ซื้อตนเป็นให้เป็นหน้าจังบ่เสียเวลามาหัดยาก
น่ะ แมนแมนแมน
ชี้แจงเขาละเอียดไปเลยอีหลา
เพิ่นมีลูกแล้วค่ะ
มันก็ดีแต่ว่า
มีหัวหลานเนาะ
ซ้ำกันก็ตึกเฮได้ป่าไข่อินต้น
น่ะ
เขาเจ้าเอิ้นว่าเอาผัวไม่ได้ลูกพร้อมยังสิได้ซอยแห้ง
เสื้อความเพิ่น
ซื้อเฮือนในสั้นพร้อมมันดีแล้วล่ะเอ้ย เสเสมือนี้แม่น
เอ้า
มาแม่มาแม่อย่าไปใกล้เขา
มือสันวันดีวันเศรษฐีอโมตโศกโจกอันนี้แม่นโจกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่ไผ่ไข่นี่แม่นไข่ไก่ย่องแอม
กระโถนบ่พอ
คือล่ะ
เกินล่ะ
เฮ้ตองเงียบซ้วยแม่นตองกล้วยตีบมือนี่แม่นมือเขาลักหนีบยางสำคัญมือนี่แม่นมือวันอันต่างก้อมือนี่แม่นมือปลาคอที่เขาหู มือนี่แม่นมือปูที่เขาทำเท่านาบำบ่อของดีนั้นบักซี่เจ้าที่มุนมือนี่แม่นมือต้นดุดกล้วยปูฮอนไก่อูเจ้าที่แหลก เขาแบกขาเจ้าอยางอเขาย่อขาเจ้าอย่าดิ้นเขาเปิดถิ่นเจ้าอย่าตื่นตกใจพอย
มาเร็วขวัญ
อย่าเฝ้าเอื้อนขวัญและหากินใส่มาเลยก็ได้ฟังก่อนแหน่แม่นจังไรก็
บักพอพาม
บักพอบัก
หยุดเดี๋ยวนี้
เอาอยู่
บ่หยุดมึงตาย
เอา
ตายเป็นตาย
เฮ้ย
มาจงบางในเรายุคบ่ไรไม่ไผมาคักขวางพี่ที่วะ
มันคือหน้ามึนแท้หมอนี่
ที่เขากำลังเสียเร็วแล้วมาคักขวาง
เฮา ตัวจำเฮาบ่ได้บ่ตัวจำเฮาบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เฮาละเมียงไผ
เสียงเฮาตัวก็จำบ่ได้บ่
<laughs> เสียงละเมียงไผ
อ้ายอีนั่งนี่
อีนั่งนี่เมียงไผบ่เคยสงใจอ่ะ
ห้วยบักฮามึงเอ
บัก้ฮานี่เมียงไผ
ย
เจ้า
บักฮานี่เฮาเองบักอะไรอ่ะ
อืม
มันก็คือวันแต่ว่า
เอ้าเฮาก็ธรรมดา
เอา
ปาดใบหูกลางดังโม่พิทบโปหูดังใหญ่
อืม
รถเขาจอดได้หาขั้นบนดังตัวมันคือพูดแต่ว่า มัน <laughs> คืออ้วนคือพี่แต่หมอ
เฮาที่บอกโตนั่นเป็นบ้าใส่แว่นตาขยายเบิ่งเฮาตัวนั้น
ฮะ มันสิว่า
ถอดเอาเบิ่งกันนะ
แม่น
เอา
นั่น
แม่นอยู่เป็นแว่นขยายดิมันปกติอยู่
เป็นแว่นขยายบ่ เบิ่ง ให้ค่อยพิสูจน์เบิ่ง
อภิสูจน์เบิ่งลุงหนวดแม่นบ่ครับ
โอ้ร้อนเจ้าของแห้งนี่
ไว้
นั่น
แม่นี่หลีใส่เข้าไปแล้วจึงพึ่งเลยหูเติงคือสั่งนี่เป็นน้ำแว่นขยาย
แม่นข่อยใส่แว่นขยายนี่แหละเมียข่อยด่าข่อยเที่ยนึงเลย
โหดไปเมียเจ้าใส่แว่นตาซื่อๆก็ด่า
ข่อยบ่ได้ใส่ซื่อๆนี่แหล้ว
เอาใส่ง้อๆบ่
เมื่อแล้วใส่เขาในสวนปุ่น
ไปหยัง
หาเก็บมาเขียบว่าบ่มจังหน่วยสองหน่วยก็น่ามัน
เอา
ไปบ่มาเขียบหน่วยได้ละปฏิโทมาขัวเขียบแต่ด้วยแก้พร้อมกันหมดสวน หน่วยซัมโป้มือนี่ก็ตาตีพ่อบ่ม
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
ห่วยมันสิเน่าหมดสวนตะดอกได้กินมาท่านน้องเลยว่าเก็บไปส่งตลาดก็น่าว่าท่านนี่เลยเก็บมาหมดทุกหน่วยเลย
เออ เออ
มาฮอดบ้านถอดแว่นตาออกแล้วมีแต่หมากเขียบอ่อน
อืม
<laughs> เมียไปด่าไปตำดาน้องปดากินใส่
โอ้อันมันเป็นน้ำแวนขยายเนาะ
เป็นตาขยายเป็นเหตุแท้ๆกันยังวะ
อันขายต่อให้ข่อยสายนิ่งหน่อง
เสี่ยวไปยัง
ข่อยสิเอาไปใส่เบิ่งเถาอยู่เฮือน
ว่าที่ไปใส่ประจำอยู่
เป็นยังไงล่ะ
ก็พอได้อยู่ได้กินน้ำแว่นตานี่นะ
ง่วยสิได้ไปหาซื้อแว่นตาก่อนดอกสัน
คันบ่มีแว่นนี่ข่อยก็กินข้าวนอกบ้านท่านแล้ว
เออ
อยากแซ่บอยากนวดแตงอยู่แตงกินเป็นได้ไหมจะมาหารบกวนห้องผู้อื่นเขาติ
อืม เออสันบ่รบกวนดอกสิไปหาซื้อก่อนซื้อน้ำรถเข็นแถวนี้ได้บ่
ได้มันก็บ่เป็นแต่ใส่ดอก
เป็นหยัง
มันบ่ได้ระดับสายตาเฮาใส่เข้าไปแล้วสายตาเอียงเสียขาดหมดเลยแถวเนี่ย
เอาไปหยังสังเสือสิขาดใส่แว่นตา
วานเจ้าของยางครึ่งถนนมันบ่แม่นแล้วยางหะเล่นเดียวทีละเลาะหัวเขาจูดเจอขาด
โอ้สายตาเอียง
สายตาเอียง
ต้องไปวัดสายตาที่พมราชการแว่นพุทธิสันนี่เอาแม่นหยังล่ะนี่
ไฟผูกแขน
เอ้าคือเป็นจังซั่น
เอามาแต่ไส
โอ้ก็ผู้นี้เขาผูกอยู่ต้นเผานี่
อ๋อ
หลังบ้านเขาเจ้านี่รอน้ำสางโยก
เออ ยังดีเอาสัน
ห้าวตากผ้าเขานั่นละ <coughs> มันมีเขาไป
เอามาโจมซอยกันแน่
ไฟเสนีได้มาจากกกเผาผูกแขนเท้าแล้วห่มน้ำนางผูกแขนนางให้น้องห่มน้ำเท้าย่ำหมดสองมือหน้าบักเน่าสียีดินด้านในเจ้านอนลงค่อยทาพันพอทา ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่ข่อยแลเจ้าสะพองเสาสัวที่ว่างย่ามนอนนั่นมีหมากขันหนึ่งน้ำขันหนึ่งยาขันหนึ่งตั้งไว้ข้างว่างไว้กูสุสิน ผู้พนโยดานดาวเรียกซื้อเทวดาเพิ่นจะมาตรวจการตูวันแรงเสาสีสีตะตะเฝ้างะเขาแท่งยังมาแรงเขานอนก่อนงะไว้บอนค่อยตาเขา เต็กบ่เต้าขึ้นหาเตือย่ำผัวเต็กเจ้าอย่าปากผัวตอกดากเจ้าอย่าติ่งนอนอื่นลืออื่นลือฟังเด็ดฟังเด็ดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าสั่งเฝ้าหางเฝ้าบีเฝ้าอยู่หลีมีแห้งเฝ้าอยู่แดงมีเฮียน เยติตังบริตังตุมหางคิปะเมียเพียง
ได้เมียแล้ว
ของง่ายๆ
หนานพักซี่เจ้าสิมุนมาดีละ
ฟุ้นหน้าฟุ้นหน้าฟุ้นหน้าเพิ่นดีใจ
ดีใจตัวได้เมีย
เขาพระขวนกับเขาผู้เดียวน้องสาวเขาแล้วไปยืนอยู่พี่
เอา บ่ได้เข้าน้ำบ่
วาสนาเจ้าบ่พ่อหรอกนานพักซี่
พ่อยังสั่น
เจ้าน่ะที่พ่อนานพ่อขมหนาม
ยังดีเอ้ยไหว
เจ้าน่ะสิหมหนอง
ไหว
เฮ็ดบ่ถือขี้ถือข้อง
ไหว
ฟ้าห้องสิพาหัวเอามาแม่
ไหวมาแล้วเดินหาบ่
ไปแล้ว แล่นหัวซักหัวขวมบาดเนี่ย
ปีนี้ฝนที่ดีอยู่ดอก เสียงฟ้ามันห้อง
คือวางสั่นครับ
โบราณเพิ่นดีต่อเพิ่นว่า ฝนเนี่ยมันบ่เว้นเดือนสามฝนมันบ่เว้นบ่ห้ามเดือนนี้เว้นเดือนสี่
เออ
เว้นที่นี้กับเกียง
โอ้
ลิ้นข่อยมันเป็นพันๆเลยต้อง
เออบ่เป็นหยังดอกธรรมดาคนเฮามันลิ้นแข็ง
ดีแล้วมันแทงพัน
ลงมาแล้วมันเท่าหน้าเท่าหลังนะ
ลงหน้าลงหลัง
ฮะ
ลงหน้าลงหลัง
ว่ามันเท่าหน้าเท่าหลังตี
บ่แม่นลงมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลัง
<laughs> เสร็จที่แล้วภาคขวนก็สิได้ลาเลิก
ตัดตัว
ส่งเจ้าบ่าวเข้าหัวแล้วก็สิเมื่อบ้านตัวข่อย
ส่งเขาจะได้เขาเจ้าหนีผู้แห้งเลยไหม
อะ
เขาเจ้าหนีเลยเด้เนี่ย
เท่าตาตีบเว้ยมีแต่บอกกับเว้าบ่มื่นตา
นี่ไปไหน
หนีไปเสียจันฝ่าพายังวะ
มันบ่แม่นแนวเฮ็ดเล่นเลย
เอาเขาเจ้าก็หนีหนีเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้
บ่แล้ว
ไผเลยที่เขาหอแทนบัดนี้
เอาก็น้องนี่เด้พี่
บ่
คนจะได้มาสั่งเว้าง่ายปานนั้นสิ
มันบ่เว้าง่าย
สวยโอกาส
มันบ่สวยโอกาสได้เด้
หากินเลย เฮ็ดบ่ถือเรื่องถือเล่าเมียเจ้าสินำมาด่าหั่น
เอาน้องบ่มีเมียเด้ล่ะ
บ่มึงหนึ่งลูกผู้ใดท่าน
ลูกแม่เขาบ่เนี่ย
โอน ฟังเว้าสิเอาเปรียบเอารัดเกินไปว่าเจ้าของบ่ได้เบ่งซอยเมียก็ว่าบ่เป็นลูกเจ้าของมีลูกสองคนเลยตัวใหญ่น่ะย่าน
บ่
ลูกผู้ที่สองตั้งชื่อปั่นชื่อฝรั่งได้นี่
ชื่อวางไหนล่ะ
จอนนี่
เบ้ย
แต่ว่าดังหังคมลงเลิกเลิก มันสิงัดมาใส่ตอนเป็นบ่าวพุ่นจะได้บ่
ก็เจ้าตัวพาหลานมาลงคุมหัวก็ได้อ่ะ
บ่ขึ้นเลยบ่
บ่ยังเท่าซุมื้อนี่แล้ว
อีหยังมันสิบุ่มดนแต่ว่า คือจังลมค่อยๆหลดแกะเข้าไปเลยเลย
มันบ่มีดูก
ของเจ้าคือลกๆแต่คือบ่ขึ้นนั่น
มันหันใจลงอยู่บ่ผิดสังเกตดอก
นี่
คันมันพับคือสายยางบ่ติหมอเขางัดขึ้นอยู่
อาเว้างัดดังงัดจมูกไหล
หาทางให้สองคนมักกันกันนะเอาจ้อยเอาผ้าขนไปไว้เจ้าคน ข่อยสิยั่วสองคนนั้นมักกัน
ใส่ก็ใส่ตัวหน้าแขกหน้าคนเจ้านี่บ่ย่านน้องนุ่งอยากอายเด้
ใส่ยามนอนหลับก็สิว่าข่อยรบกวนคือเก่านั่นตัวฮะ
บ่
นี่ใส่ภาษาบ่ถือ คันมันว่าเอามานี่แม่นย่างหนีเลย คันมันว่าเอามาข่อยก็สิว่างแม่นบ่ล่ะ
เออ
ทวนลงหุ่นแต่เลยบ่
แม่นเนี่ย
<laughs> ถามเขาเจ้าเบิ่งเว้าให้เข้าใจกัน
ครับ ครับ
บ่ได้มาดูถูกดูแค่นเนาะมาขันเลี้ยงขันเจีย
อืม
คันใดกันไปแล้วนั้นอย่าสิลืมข่อยผู้พามาล่ะ
โอ้ยบ่ลืมคุณดอกคอนสมหวังอ่ะพี่
ขอหน่อยทิ้งสุดนึง